มื้อนี้ได้ปลาหมึกกล้วยมานะครับ นี่ครับ จะเฮ็ดหยังกินดีนอนะครับ ต้องลวกก่อนนะครับ ลวกก่อนครับ นี่ครับ ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ เราจั่งเทปลาหมึกลงนะครับ ปลาหมึกกล้วยนะครับ มื้อนี้เมนูแปลกๆ เพิ่งครั้งแรกนะครับ ที่ลองจะสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมเด้อครับเด้อ ครับ หลังจากน้ำเดือดนะครับ เทปลาหมึกลงนะครับ
เดือดบ่ทันแห้งค่ะ
นี่ เนี่ย
เดือดแห้งกว่านี้
โอ้ย ลงแล้วครับ บ่เป็นหยังดอก ช้าเกินไปแล้วครับ
เปิดไฟก่อน
สงสัยแก๊สสิเบิดครับ <laughs>
แก๊สสิเบิดต้องต้มหม้อไฟฟ้า เออ สุกอยู่ดอก
พอดีใจร้อนน่ะนะครับ ย้านมันค่ำก่อน เพราะว่าถ้าแม่นว่าถ่ายค่ำๆ มันจะบ่ค่อยเห็นหุ่งครับ ก็เลยใจร้อนนะครับ ลวก อันนี้ลวกเป็นตัวนะครับ เราค่อยไปซอยนะครับ นี่ แต่อันเห็นหมู่เพิ่นพากินเนาะครับ หมึกช็อต หมึกช็อตนะครับ
ไหว
ผมกินบ่ถนัดปานใด ก็ขอกินหมึกบ่ช็อตนี่ล่ะ เอ้า หมึกตายแล้วนี่ล่ะครับ แต่ว่าก็สิบ่ได้กินเป็นโต มันคำใหญ่นี่ครับ ปลาหมึกกล้วยครับ แต่ว่าข้างในมันจะสุกยากนิดนึง เพราะว่า
ถึงบ้านต้องอาบน้ำ
เฮาบ่ได้ซอยนะครับ มันก็เลยนานสุกนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้ลวกเป็นโตเลยนะครับ นี่ ข้างในมันจะเป็นไข่มันนะครับ คิดว่านะครับ โอ้ ให้เอาคั่วมาแล้ว ก็สิบ่แม่นขี้มันดอกคือ ครับ น่าจะใกล้สุกแล้วครับ นี่ครับ มาม่าครับ สามห่อนะครับ มื้อนี้จะตำมาม่ากับใส่ปลาหมึกนะครับ เมนูครั้งแรกนะครับ ในชีวิตนะครับ นี่ครับ ครับ หลังจากลวกปลาหมึกแล้วนะครับ ลวกมาม่าต่อเลยนะครับ ต้องใช้น้ำหน่อยโพด
บ่ใส่ทีละอันสองอัน เออ เป็นหยังเนาะ แล้วมันเหนียวเนาะ
ครับ ครับ หลังจากลวกมาม่าแล้วนะครับ ก็รอให้มันเย็นนิดนึงซะก่อนนะครับ
นี่คือหลัก เปิดน้ำใส่เลยนะ เปิดน้ำใส่ให้มันเย็น
นี่นะก็บ่แซ่บปานใดดอก
เอาละค่ะ ใส่หนวดมันนำอยู่
ใส่
หนวดมันใส่เป็นตอนแล้วบ่ มันกินทั้งหนวดเลย ใส่ละเครื่องปรุง
ก็ตำคืออั่นตำบักหุ่งนี่ล่ะครับ
น้ำตาลมาแล้วปะ
น้ำปลาครับ น้ำตาล
เผ็ด
ชูรสครับขาดบ่ได้ชูรส
รสดีล่ะ
บ่ใส่
เอาบ่ใส่บ่
บ่
เอา ถ้ารสดีแซ่บเนาะบัดนี้
โอ้มีรสดี เปลี่ยนชื่อใหม่อยู่แม่ใหญ่รสดี รสดีเพิ่นน่ะถามหาดอกปลาแดกเด้อครับปลาแดกปลาแดกต้มครับจั่งแซ่บ พอละพอละ แต่บ่ได้ใส่เครื่องนะครับมาม่าบ่ได้ใส่เครื่องคือ เอาเฉพาะเส้นนะครับ ครับตำครับ อือๆๆๆบ่สิมันสิส้มมันสิส้มโพด ครับใส่เส้นมาม่าลงไปครับ เกือบตกเกือบล้นครับ เกือบเหี่ย จับช่วยกันครับมันสิล้ม
พอไปเอาอันนั้นมาติล่ะ
หือ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เอานี่
เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เอา
เอามาเทลง
เติมกุ้งลงไปโอ้แม่นอั่นปลาหมึกครับ
ว้าวนั่นเบิ่งซะก่อน
เออ
อ่ะ ป๊าป๊าเอาสารพีมาชิมดิล่ะ
บ่ซิมกินโลด
เฮ้ยเอา อิหยังก่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
ส้อม
ส้อมเออเอาส้อม
บ่ซิม
เอาบ่ชิมคือสิรู้ว่ามันสินัวบ่นัวอีพ่อ
กินโลด
บ่ คือบ่เอามาชิมเบิ่ง ก็บ่เผ็ดอยู่ ขาดหยัง ส้ม
ผม
ก็เฮ็ดส้ม
บอกว่าอย่าใส่บักนาวหลายใส่บักนาวหลาย
ไปเอาผักมาเลี้ยง ส้มอันหยังน้ำตาลตัด
บอกว่าแล้วอย่าใส่บักนาวหลายเทียบก่อนด้วยกัน เป็นจั่งใดกับบักนาวเห็นว่าบักนาวหลายเห็นใส่เอาใส่เอาเว้ย
มันนัวแล้วบ่
นัวแล้ว
น้ำปลาใส่บ่
เค็มแล้ว
คือบ่เอาผักมาเลี้ยง โอเค เฮ้ยให้มันเป็นตาแซ่บนะเฮ้ เบิ่ง ตำส้มตำมันก็ต้องส้มๆตัวเนาะมันจั่งแซ่บ ไปเอาผักมาเลี้ยงบัดนี้ไป
ครับมื้อนี้ตำมาม่าครับ กับปลาหมึกง่ายๆครับ มามาครับมาแซ่บๆนำกันเดี๋ยวเติมผักบาดนี้ครับเติมผักเนาะครับเนาะ
ไปล้างผักมาเลี้ยงใส่บัดนี้ไป